ครับจากโครงการนี้ที่เราทำเป็นการบูรณาการทุกสาขาวิชานะครับรวมทั้งหมด 6 สาขาวิชาเนี่ยนะครับ ถ้านักศึกษาได้เรียนการตลาดเขาก็จะรู้แค่ว่ายืนไลฟ์อยู่หน้ากล้องแล้วขายของ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำอีคอมเมิร์ซหรือการขายของออนไลน์เนี่ยจะมีระบบหลังบ้านนะครับแผนก IT ก็ดูเรื่องของ กราฟิก เรื่องของอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิตอลก็จะมาดูเรื่องของระบบแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่จะเอาขึ้นสู่ตะกร้าปักตะกร้าออเดอร์นะครับแล้วก็สต็อกสินค้าว่ามีสินค้าเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ พอไปถึง แผนกเทคโนโลยี แผนกเรื่องของสำนักงานนะครับสำนักงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรับออเดอร์ละนะครับ การตลาดก็ไลฟ์สดขายนะครับ แล้วก็ไปแผนกบัญชีรับลงบัญชีเพื่อรายรับรายจ่าย แล้วสุดท้ายเขาก็จะไปส่งที่สาขาโลจิสติกแผนกโลจิสติกก็จะจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่สั่งตามออเดอร์นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นการจัดการที่เป็นในรูปแบบของบริษัทนะครับ เต็มรูปแบบ ทำให้เด็กได้เห็นว่านี่คือกระบวนการการจัดเรียนการสอน แต่ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เกิดประสบการณ์นะครับ มากกว่าการเรียนในห้องเรียนเป็นการขายจริงนะครับ แม้จะเป็นบริษัทจำลอง แต่การขายเราขายจริง พอขายจริงเด็กก็มีรายได้ระหว่างเรียน และมองเห็นรูปแบบของการจัดการศึกษาว่าอีคอมเมิร์ซเราจะจัดการศึกษาอย่างไร มีปัญหาอย่างไรในการที่จะพัฒนาหลักสูตรนะครับ แล้วก็เราติดต่อกับสถานประกอบการที่ในเรื่องของการขนส่งนะครับไปถึงมือลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มีการแพลตฟอร์มที่ติดตาม ดังนั้นระบบต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้น การบูรณาการการเรียนการสอนสู่การทำงานจริง เราสร้างประสบการณ์ให้นักเรียนนักศึกษา แล้วได้มีรายได้ แล้วก็เมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้วเขาสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ นี่คือความมุ่งหวังของเราครับ